แม่น้ำเจ้าพระยาแควไหลมารวมเป็นสี่สาย ปิงวังยมน่านหลั่งไหล รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ แม่น้ำเจ้าพระยาแควไหลมารวมเป็นสี่สาย ปิงวังยมน่านหลั่งไหล รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ
บนแอ่งที่ราบลุ่มแม่น้ำวังเหนือตัวเมืองจังหวัดลำปาง แม่น้ำวังคือที่ตั้งของเขื่อนกิ่วลมเขื่อนกักเก็บน้ำเพื่อการชลประทานที่สามารถจ่ายน้ำไปสู่พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำวังจำนวนนับแสนไร่ ก่อให้เกิดผลผลิตทางการเกษตรอันสมบูรณ์ทั่วไป
ได้ทำบัตรประชาชนพร้อมทั้งสำเนาทะเบียนบ้านหล่นหาย นะครับ มีผู้เก็บได้มาฝากผมไว้ที่สถานีวิทยุเสียงจากค่ายสุรศักดิ์มนตรี ให้ติดต่อมาด่วนทีเดียวนะครับ ให้ติดต่อมาด่วน หมายเลขโทรศัพท์ที่จะติดต่อในช่วงนี้ สอง สอง สาม เก้า หก เจ็ด
เกือบตลอดทั้งสายของแควแม่วัง ทอดตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปาง แม่น้ำสายนี้จึงเป็นดั่งสายโลหิตหล่อเลี้ยงชาวลำปางนับแต่อดีต และอยู่คู่ความรุ่งเรืองแต่ละยุคสมัยของดินแดนล้านนาแห่งนี้ ที่ถือได้ว่ามีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมยาวนานอีกแห่งหนึ่ง ภายในตัวเมืองยังมีซากกำแพงเมืองเก่าสมัยสร้างกรุงครั้งแรกหลงเหลืออยู่ และเป็นที่รู้จักกันในชื่อประตูม้า เป็นร่องรอยแห่งอดีตอันรุ่งเรืองที่ยังปรากฏจนปัจจุบัน อาณาจักรแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นราวต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ครั้งพระนางจามเทวีโปรดให้เจ้ามหายศ โอรสองค์แรกครองเมืองหริภุญชัยต่อจากพระองค์ เจ้าอนันตยศโอรสองค์ที่สองได้ทูลขอพระราชานุญาตออกไปครองเมืองใหม่ ทรงเลือกชัยภูมิสำหรับสร้างเมืองที่บริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำวัง แล้วสถาปนาอาณาจักรใหม่ขึ้นนามว่าเขลางนคร ตามชื่อนายพรานผู้นำทาง เจ้าอนันตยศขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าเจ้าอินทรเกิงกร เขลางนครพบกับความรุ่งเรืองและเสื่อมถอยมาเป็นระยะ ด้วยทำเลที่ตั้งมีลักษณะเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญ ในยามบ้านเมืองระส่ำระสายจึงมักถูกยึดครองทั้งจากอาณาจักรล้านนาและจากพม่า พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง หนานทิพช้าง นายพรานป่า นำกำลังคนเข้ากอบกู้เขลางนครจากการยึดครองของพม่าได้สำเร็จ ราษฎรจึงพร้อมใจกันยกให้หนานทิพช้างเป็นเจ้าครองนคร นามว่า พญาสุลวะลือชัยสงคราม และแล้วความเป็นปึกแผ่นร่มเย็นของนครเขลางก็ดำเนินสืบต่อมาจนปัจจุบัน ด้วยเป็นเมืองเก่าแก่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน จึงมีตำนานเรื่องเล่าต่างๆมากมายแม้กระทั่งที่มาของชื่อจังหวัด มีตำนานอันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนากล่าวว่า เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ยี่สิบห้าพรรษา ได้เสด็จมายังตำบลลำพกาลิวัน ลัวผู้หนึ่งจึงใช้ไม้ป้างกรมะพร้าวและกระบอกน้ำผึ้งมาถวาย พระองค์ทรงทำนายว่า ภายหน้าณที่นี้จะเป็นที่ตั้งของพระบรมสารีริกธาตุนามว่าลำพกัปปเจดีย์ แล้วประทานพระเกศาให้ ลัวผู้นั้นจึงนำพระเกศาไปฝังแล้วสร้างเจดีย์ขึ้นบนนั้น ต่อมาบริเวณดังกล่าวจึงมีผู้เรียกกันว่าลัวกรลำป้าง แล้วค่อยเพี้ยนไปเป็นละกรลำปาง จนกลายเป็นนครลำปาง ซึ่งเป็นชื่อของจังหวัดแทนนามเขลางนครเดิมไปในที่สุด และพระธาตุในตำนานดังกล่าวก็คือที่ตั้งของวัดพระธาตุลำปางหลวง ศาสนสถานเก่าแก่คู่เมืองลำปางนับแต่สมัยหริภุญชัย ที่มีความสำคัญทั้งในด้านประวัติศาสตร์และโดยเฉพาะด้านศิลปกรรมแบบล้านนาอันงดงาม องค์พระธาตุเป็นเจดีย์ทรงกลมมีความน่าสนใจตรงแผ่นโลหะประดับองค์พระธาตุ ซึ่งเป็นแผ่นทองแดงปิดทอง ที่ทางเหนือเรียกว่าทองจังโก้ สลักลวดลายต่างๆแบบล้านนาที่เกือบไม่เหมือนกันแม้แต่แผ่นเดียว ด้านขวาขององค์เจดีย์คือวิหารน้ำแต้ม อันหมายถึงวิหารที่มีภาพเขียนภายในวิหารจึงมีภาพจิตรกรรมฝาผนังตลอดทั้งสองด้าน ซึ่งเข้าใจว่าเป็นภาพเขียนที่เก่าแก่ที่สุดของภาคเหนือ สะท้อนให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ประเพณีสังคมของผู้คนแต่ครั้งโบราณได้งดงาม บนผนังหลังพระประธานปรากฏภาพเขียนลายทองเป็นภาพต้นโพแผ่กิ่งก้านสาขาอยู่ตรงกลาง ด้านบนซ้ายเป็นภาพพระอาทิตย์และพระจันทร์ อันเป็นสัญลักษณ์หมายถึงระบบจักรวาล ทั่วบริเวณวัดพระธาตุลำปางหลวงแสดงถึงการผสานกันของศาสนสถานและศิลปะได้อย่างกลมกลืนสวยงาม เขลางค์นครเก่า ยังคงสืบสานวัฒนธรรมแห่งดินแดนพระพุทธศาสนาดั้งเดิมจนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้มีวัดอยู่ทั่วไปเป็นจำนวนมากเช่นครั้งก่อน ทว่าลักษณะทางสถาปัตยกรรมนั้นได้แปรเปลี่ยนไป ในอดีต ชาวพม่าเป็นจำนวนมากเดินทางเข้ามารับงานสัมปทานป่าไม้ในลำปาง กระทั่งมีฐานะร่ำรวย จึงนิยมประกอบกุศลโดยการจ้างช่างฝีมือชาวพม่ามาสร้างวัดใหม่หรือบูรณะวัดเก่าตามแบบอย่างศิลปกรรมของตน จนปัจจุบันสถาปัตยกรรมแบบพม่ายังพบเห็นอยู่ตามวัดน้อยใหญ่ในลำปางอีกหลายแห่ง รูปแบบสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจไม่ได้ปรากฏอยู่แต่เฉพาะตามวัดเท่านั้น หากยังพบเห็นได้ในรูปทรงอาคารบ้านเรือนที่เรียงรายอยู่บนถนนริมฝั่งแม่วังที่ชื่อว่าถนนตลาดเก่า ถนนสายเล็กๆที่เคยมีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของเมืองลำปางเมื่อครั้งก่อน ราวสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ลำปางเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคเหนือ แม่น้ำวังบริเวณถนนตลาดเก่ากลายเป็นเมืองท่าที่คึกคัก มีพ่อค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวพม่าและชาวจีนเข้ามาประกอบการค้าในบริเวณนี้เป็นจำนวนมาก อาศัยแม่น้ำวังเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าจากที่ต่างๆอย่างไม่ขาดสาย ชาวพม่าและชาวจีนเข้ามาตั้งรกรากบนถนนสายนี้ ก่อสร้างบ้านเรือนตามลักษณะวัฒนธรรมของตน จนถนนทั้งสายแน่นขนาดไปด้วยอาคารรูปทรงสวยงาม ทั้งที่เป็นอาคารตึกแถวของชาวจีน ที่มีผู้พำนักสืบต่อมาจนชั่วลูกชั่วหลาน และอาคารแกะสลักไม้เป็นลวดลายละเอียดอ่อนช้อยตามแบบพม่า ที่ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมแบบยุโรป เกิดเป็นอาคารที่มีความงามปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด อาคารเหล่านี้ เคยตั้งโดดเด่นอยู่ทั่วถนนตลาดเก่า จนเมื่อเส้นทางการค้าแปรเปลี่ยนไป ความสำคัญทางการค้าของถนนสายนี้ก็หมดลง ผู้คนเคลื่อนย้ายไปสู่ที่ใหม่ ปล่อยให้อาคารมีสภาพทรุดโทรมลง แต่รูปแบบสถาปัตยกรรมที่ปรากฏจนปัจจุบัน ได้สะท้อนถึงความรุ่งเรืองในอดีตของสังคมเล็กๆที่ยังคงความงามแห่งศิลปะของตัวอาคาร ซึ่งหาไม่ได้ง่ายนักแล้วในทุกวันนี้ ก่อนอรุณรุ่งตลาดสดใจกลางเมืองลำปางก็เริ่มแน่นขนาดด้วยผู้คนและสินค้านานาชนิด แต่บรรยากาศในวันนี้ดูจะคึกคักเป็นพิเศษ ด้วยชาวลำปางตั้งใจจับจ่ายข้าวของมากมาย เพื่อเตรียมสำหรับงานบุญประจำปีโดยเฉพาะ ยามเช้าชาวบ้านจะนำผ้าลงซักบนลำน้ำวัง และช่วยกันปัดกวาดบ้านเรือนจนสะอาดหมดจด นี่คือกิจกรรมต่างๆที่ชาวลำปางพร้อมใจกันทำเมื่อวันแรกของปีใหม่มาถึง เป็นช่วงเวลาของประเพณีสงกรานต์ ประเพณีดั้งเดิมที่มีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน และยังคงความสำคัญในจิตใจผู้คนบนดินแดนล้านนาเรื่อยมา
ว่าเล่นได้นะ
คนหนุ่ม คนสาว และเด็กๆ สนุกกับการกอบทรายริมน้ำแล้วเดินข้ามแม่วังไปก่อเจดีย์ทรายในวัด ประดับประดาเจดีย์ด้วยตุงหลากสีจนดูละลานตาไปทั่วลานวัด ขบวนแห่เล็กๆของกลุ่มชาวบ้านมุ่งสู่วัด พร้อมสำรับสำหรับงานบุญและลำไม้พันกระดาษสี เพื่อประกอบพิธีแห่ไม้ค้ำโพ ประเพณีที่ชาวล้านนาถือปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคล ค้ำชูให้ผู้ประกอบบุญนั้นมีชีวิตยืนยาว
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายอันนาบินบนหนอากาศสัตว์ไปตามสัตว์ตัวเสาตัวสันตัวยาวตัวขาวตัว
หลังจากนั้นจึงพร้อมกันเข้าสู่ตัวโบสถ์ เพื่อประกอบพิธีดำหัวพระผู้ใหญ่อันเป็นที่เคารพ พระจะให้ศีลให้พร จากนั้นทุกคนจึงสรงน้ำพระตามประเพณี นี่คือความงดงาม อบอุ่น และสนุกสนานในงานสงกรานต์ของชาวลำปาง
ทางวัดก็ยังมีของเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่า ได้มีพระพุทธรูปประจำวัดนะครับอยู่ที่ พระเจดีย์นะ แล้วก็มีบาตรจัดบาตรไว้นะครับใครต้องการตั้งบาตรพระประจำวันนะครับเกิดวันไหนก็ ไว้ใส่บาตรหรือตั้งบาตรได้ที่
วันสงกรานต์ ชาวเขลางมีประเพณีสรงน้ำพระด้วยน้ำขมิ้นส้มปอย น้ำอบ น้ำหอมจากสลุงหรือขัน และยึดถือปฏิบัติเช่นนี้มาช้านาน กระทั่งไม่กี่ปีมานี้ ประเพณีดังกล่าวได้รับการส่งเสริมให้ยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยเงินบริจาคจากชาวเขลางทุกคน สลุงเงินผิวเกลี้ยงใบใหญ่จึงเกิดขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีสรงน้ำพระ ขบวนแห่สลุงหลวง คือประเพณีใหม่ที่ชาวเขลางฟื้นฟูขึ้น เพื่อรวบรวมรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมอันงดงามของชาวล้านนาไว้ รูปขบวนมีผู้เข้าร่วมมากมายล้วนอยู่ในชุดสวยงามตามอย่างชาวล้านนาที่หาดูได้ยากในทุกวันนี้ ตุงหลากสีหลายลักษณะประดับเป็นสีสันของขบวนแห่ รวมไปถึงช้างทรงและขบวนอัญเชิญพานและสลุงใส่เข้าตอกดอกไม้ ความสำคัญอยู่ที่สลุงหลวงเงินขนาดใหญ่ต้องใช้คนหามจำนวนหลายสิบคน ศรัทธาของประชาชนได้หล่อหลอมรวมกันและพร้อมจะสรงน้ำพระแก้วมรกตดอนเต้า พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวลำปางในวันนี้ ขบวนสลุงหลวงเคลื่อนข้ามฝั่งแม่น้ำวัง จากนั้นจึงไปยังบ่อทราย อันเป็นสะดือใจกลางแม่น้ำเพื่อตักน้ำจากแควแม่วังมาใส่ไว้ในสลุงเงิน ด้วยถือว่าแม่วังคือสายน้ำสำคัญของนครลำปาง ขบวนเคลื่อนไปตามจุดต่างๆ คอยรับน้ำขมิ้นส้มปล่อยจากชาวบ้าน กระทั่งมาถึงบริเวณพิธี จึงนำสลุงเงินเข้าสู่ที่ที่เตรียมไว้ อัญเชิญพระแก้วมรกตดอนเต้าเข้าสู่พิธี ผู้คนมากมายประสานจิตเป็นหนึ่งเดียวเพื่อร่วมกันประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ น้ำขมิ้นส้มปล่อยจากสลุงหลวงถูกแบ่งไปสู่ภาชนะน้อยใหญ่ ที่ผู้คนมาคอยรับ เพื่อจะนำไปสรงน้ำพระแก้วมรกตดอนเต้าด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ขบวนสลุงหลวงได้แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมแห่งดินแดนล้านนา ที่พร้อมด้วยความงดงาม ความละเมียดละไม ศรัทธาและการประสานจิตใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวเขลางแห่งลุ่มน้ำวังนี้ได้อย่างชัดเจน แม่น้ำวังไหลผ่านจังหวัดลำปางเข้าสู่จังหวัดตาก ไปบรรจบกับแม่น้ำปิงที่บ้านปากวังอำเภอบ้านตาก เป็นจุดสิ้นสุดการเดินทางของแควสาขาแม่น้ำเจ้าพระยาสายที่สั้นที่สุดสายนี้